ให้พี่อาร์มเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของการแพทย์แผนไทยโดยไม่ต้องใช้ยา
ครับ
อ่า
ดูแลตัวเองและสุขภาพตัวเองเรียนเชิญอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟครับ
สวัสดีค่
จากวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการครับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ
นี่ครับ พี่อาร์มก็จะทำตามไปด้วยนะฮะครับผม
ใช่ครับวันนี้เป็นท่าเกี่ยวกับเรื่องของขัดไหล่ขัดสะโพก
ปวดไหล่ปวดสะโพก
หลังก็ได้ด้วยนะอันนี้จริงๆ
หลัง
หลังก็ได้
อ๋อหลังด้วย
นะครับผมแต่เราต้องมีท่าเตรียมก่อน
ต้องทำยังไงครับอาจารย์
นะครับผมท่าของเขาก็คือตามคำกรของศิลาจารึกเลยนะครับผมให้เศียรหกหัตถ์จดดินแล้วยืนเขย่งดูฟังดูยากใช่ไหมครับ
จ้ะ
หัวติดพื้นแล้วยืนเขย่งจะทำได้ไงอาจารย์
ทำอย่างนี้ก่อนนะครับผมอันแรกนะครับให้เรายองๆอย่างนี้ก่อน
ฮะ
ไหน
เฮ้ยคุยหันหน้าเข้ากล้อง
แล้วก็เอามือนะครับผม
ครับ
มาวางเอาไว้หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับให้เราเอานี่เขย่งเห็นไหม เอาหัว
โอ้โห
แล้วยืด
อาจารย์ครับยืดขาไม่ได้ครับ
พี่นกขาตึงขาต้องตึง
เอาแค่พอตึงเอาแค่พอตึงครับผมแค่เขย่งให้ตึงเห็นไหมเราจะรู้สึกตึงหน้าขา
พี่ต้องถอยหลังอีกขา เออนั่นแน่
ตึงสะโพกนั่นแหละครับ
โอเคก็โอเคค่ะ
เห็นไหมครับ
เอ้ยอาจารย์
ไอ้พวกเราอะไม่เท่าไหร่ดูคุณอาร์มเขาด้วย
โอ้
ไหวไหมครับไหวไหมครับ
โอ้โห
เฮ้ยพี่ยามระวังร่วงนะหน้าทิ่ม
พี่อาร์ม ระวัง
นะสำหรับคนที่ก้มไปเลยเนี่ยบางคนหน้ามืดถ้าเกิดคนแก่ทำไม่ได้แน่นอนให้ก้มก้มเงยๆถ้าเกิดสมมติว่าเลือดลมไม่ดีก็จะทำให้หน้ามืดหัวทิ่มได้
เออ อืมใช่ใช่ใช่มันเวียนเวียน
นะครับเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆทำเลยนะครับผมให้ก้าวขาเข้ามาข้างหน้านิดนึง
อ๋อ
นะครับผมแล้วยืด
พี่
อ๋อ
แค่นี้
ลองทำ
ท่าเตรียมวิ่งท่าเตรียมวิ่ง
ใช่ครับผมนะครับท่านี้มันจะยืดต้น ด้านหลัง
เลย
เฮ้ยทำได้เฮ้ยบะทำได้อ่ะ
ยืดนิดนึง ยืดไปนี้
เฮ้ยบะทำไมทำได้ขาตรงด้วยทำไมทำได้อ่ะ
โอเค ครับ
อ่ะ
โอเคติดพุงบ้างผมติดพุง
คราวนี้ เรามาดูว่าเมื่อทำแล้วเราควรจะมีอาหารเสริมด้วย สมุนไพรง่ายๆ
ครับผม
ของรอบบ้านก็เป็นยาได้
ครับ
ครับวันนี้มีชื่อครับผม
อะไรครับ
อะไรฮะ
อุทรแปลว่า
อุทร
อุทธรแปลว่า
ท้อง
ท้อง
แล้วก็สำราญแสดงว่าไงครับ
ท้องสบาย
ท้องสบายนะครับผมมันมีสมุนไพรอยู่3ตัวนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์อีฟช่วยแนะนำนะครับผม
ค่ะสมุนไพรอันนี้ก็คือในช่วยถ้าตำรับนี้จะช่วยกระจายกล่องลมได้นะคะก็สมุนไพรเด่นๆเลยก็คือขิง
ขิงครับ
อืม
นะคะแล้วก็มีตะไคร้
ครับ
ตะไคร้
แล้วก็มี
ตะไคร้
ตะไคร้
สาระแหน่นะคะ
อ่า
ครับ
ขิงเนี่ยใช้ประมาณ1นิ้วโป้งก็ได้ค่ะ
ครับ
ตะไคร้เนี่ยประมาณ 3-5 ต้นนะคะสาระแหน่ก็
อ่า
นำมาปรุงกลิ่นนะคะแล้วแต่ความชอบนะคะ
ครับ
นำมาต้มกับน้ำลำไยก็ได้นะคะตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการปรุงรสด้วยนะคะ
อ่
อืม
แล้วก็พอกินไปปุ๊บก็จะช่วยในเรื่องของการขับลมค่ะ
า เป็นน้ำสมุนไพร
เป็นน้ำสมุนไพร
ขับลม
ทำเอง
ทำเอง
ทำเองได้
เราท้องอืดแน่นท้องจุกเสียด
อ่าฮะอ่าฮะ
รู้สึกไม่สบายในท้องอยากให้ท้องมันมีความสุข
ค่ะ
ใช้ 3ตัวเลย
อ่า
ก็เอาขิง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตะไคร้ประมาณ 3-5 ต้น
สัก 3ต้น
ใช
ครับ
ครับผ่ม
แล้วก็
สะระแหน่
สะระแหน่
สะระแหน่นิด
แน่
ครับประมาณนิด
หน่อย
เออ
หน่อย
เอาไว้โรยหอมๆอันนี้ไม่
หอมหอม
ครับผม
จำกัด คนชอบมากใส่มากคนชอบน้อยใส่น้อย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเอาขิงกับตะไคร้นี่แล้วก็สะระแหน่เนี่ยมาต้มพร้อมกัน
ต้มก่อนให้เป็นน้ำ
นานแค่ไหน
ประมาณสัก10 นาทีก็พอครับผม
ค่ะ
ต้มสัก10 นาที
ให้ได้กลิ่น
ค่ะตะไคร้กับขิงเนี่ยต้องนำมาทุบก่อน
อ๋อ
โขลกนิด
อ๋อ
ก่อนจะต้ม
อา
ถ้าเราไม่ทุบน้ำมันระเหยมันจะไม่ออกมา
น้ำมันไม่ออก
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าไม่อร่อย
ถ้าไม่อร่อยลำไยกระป๋อง
ลำไยกระป๋อง
อ่า
อาใช
น้ำมัน
่
เนื้อก็ได้ครับผมแต่อย่า
ผสมเลย
ใช่
เติมเยอะเดี๋ยวเบาหวานจะกิน
อ่า
นะครับ
อาจารย์คนกินทุเรียนเยอะจะช่วยอันนี้ได้ไหมช่วยย่อยได้ไหม
คนกินทุเรียนเยอะจะช่วย
มันจะร้อนเข้าไปแล้วเนี่ย
โอ้ซัดด้วยลำไย
ก็ไม่ควรใส่
ลำไย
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 ไม่ใส่ลำไย
อาใช่
ครับผมไม่ควรใส่ลำไย
ถ้าคนกินทุเรียนไม่ต้องผสมน้ำลำไย
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
เอาแค่ขิง
อ่า
ตะไคร้
อืม
ใบสะระแหน่
สะระแหน่
ค่ะ
พอ
ครับผมแต่ถ้ากินทุเรียนใช่ไหมมันร้อนใช่ไหมครับอันนี้ต้อง
อ่ะ
อืม
แนะนำว่าไปกินมังคุดครับผม
เออมันจะแก้กัน
มันดับกันครับผมมันแก้กัน
ช่วยกัน
ง่ายๆเป็นสมุนไพรพื้นฐานง่ายๆมาให้ทาน
น้ำสมุนไพรง่ายๆ
ขิงตะไคร้สะระแหน่
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์โฉบเฉี่ยว
ใช่ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
และอาจารย์ครับ ลองไปต้มดูนะลองไปต้มดู
อ่าช่วยได้
นะ